สวัสดีครับผมวันนี้จะพาไปปักเบ็ดครับผมเนาะเหยื่อปลาหมอครับผมปลาหมอเป็นครับผมตัวเล็กๆครับผมเนาะ ปักแบบลอยให้มันลอยผิวน้ำได้ครับผมเนาะแบบนี้ครับผมเนี่ย โอเคครับปักเสร็จแล้วรุ่งเช้าครับผมมาดูครับผมเนาะว่าจะได้หรือเปล่าครับผม ที่เราใส่ปักเบ็ดไปครับผม นี่หลังแรกก็หมาแล้วครับผมเนาะก็ได้มาหนึ่งตัวครับผมโอ้โหไซส์ใหญ่ครับผม ไซส์ใหญ่มากเท่ากับแขนเท่ากับขวด เท่ากับขวดเหล้าขวดเบียร์ครับผม ไซส์กำลังหน้าต้มหน้าย่างครับผมเนาะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับผมเนาะ ใส่แค่ไม่กี่คันก็ได้ครับผมเนาะ มาคันที่สองครับผมเนาะ คันนี้ก็น่าจะรอดครับผมตัวนี้ คันที่สองติดครับผมไซส์เดียวกันครับผม ตัวใหญ่เหมือนกันเป๊ะเลยครับผม ไม่ต้องห่วงครับ รุ่นนี้โห ดูครับผมกำมือขวดเบียร์ครับผมได้เลยแหละ นี่ครับผมต้ม ต้มนี่อร่อยเลยครับผม ต้มใบมะขามนะครับผม โอเคครับถือว่าหมานะครับผม ขอบคุณครับผมที่รับชมครับผม